มาแล้วนะคะ
อ่า
มาเจอพี่หง แล้วก็เจ้าของก็คือพี่ทวายนะคะ
เอ้ย
ต้องขอบคุณพี่ทวายมากๆเลย ที่พาความสุขมาให้พวกเราในวันนี้นะคะ
ใช่
วันนี้ก็อากาศฝนตกปล่อยๆ
ถือว่าเป็นความสุขของผมนะเนี่ย
ใช่ไหมคะ
ผมถือว่าเป็นความสุขของผม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่ทวาย พี่ทวายว่าไงเป็นความสุขใช่ไหม
ครับ
เป็นความสุขเพราะว่าพาเขาได้มาเดินเล่นใช่ไหมคะพี่
พาเข้าแบบบรรยากาศของผมผมชอบแบบนี้
อ๋อใช่ไหมคะ
ครับ
ดูสิดูดูดูข้างหลัง ดูดูแตงโมแตงโมเดินออกมาด้วย
มันเป็นความสุขของผมถึงว่าคิดว่าใครลำบากอะไรก็ช่างแต่จิตใจของผมชอบแบบนี้
แตงโม ใช่แล้วพี่เราอยู่เงียบๆของเราเนาะแล้วเราก็ได้เลี้ยงสัตว์ใช่ไหม
ครับเรา ผมชอบเรื่องสัตว์แบบนี้ชอบบรรยากาศของผมแบบนี้ถ้าให้เท่าไรผ่มก็ไม่ยังไม่ขายแต่ว่าถ้าจะเป็นแท้ๆผมก็ต้องขาย
ใช่ไหมคะ ใช อืม อืม แต่ถ้าใครอยากได้
แต่ว่า
อยากเอาไปเลี้ยงดูอย่างด
ถ้าใครอยากได้ คีรับ
เราก็ให้ใช่ไหมคะ
ให้ ไม่ใช่ไม่เราเลี้ยงเราก็เลี้ยงขายนั่นแหละแต่ว่าเราก็ต้องแบ่งแบ่งไป
อืม ใช่ไหม
ทำเป็นแม่พันธุ์ส่วนขายเราก็ขายไป
ใช่ อืม ใช่เนาะ
ครับ
ให้ความสุขเขาไป
เป็นความสุขของผม
อืม
ใครจะว่าไงก็ช่างแต่ว่าผมเป็น
อืม
มันเป็นความสุขของผมนั่นแหละ
ใช่แล้ว เป็นความสุข
ผมแบบว่าคิดนู่นคิดนี่ไปผมเห็นควายไปอยู่กับสัตว์แบบนี้ผมก็หายซีเรียส
ใช่แล้ว หายซีเรียสเลยใช่ไหม
หายซีเรียส
ค่ะ
บรรยากาศของผมแบบนี้ผมชอบแบบนี้
โอ้ ค่ะ นี่ก็เรามาสัมภาษณ์พี่ทวายนะคะ ว่าทำไมถึงเลี้ยงควายนะคะ
ครับ
ถ้าใครอยากได้เราก็สามารถแบ่งปันได้นะคะ
แบ่งปันได้
ส่วนหนึ่งเราเป็นแม่พันธุ์ก็คือพี่หง
ครับ ครับ
พี่หงตัวใหญ่ก็คือเป็นแม่พันธุ์กำลังตั้งท้อง
ครับ
ซึ่งใกล้จะออกลูกใกล้จะคลอดลูกเต็มทีแล้ว
เก้าเดือนกว่าแล้ว เก้าเดือน
เก้าเดือนกว่าแล้วนะคะ
สิบสองสิบสามวันนี่แหละ
ส่วนตัวนี้ตัวตัวข้างหน้านี่คือพี่ดอกรัก
ดอกรัก
พี่ดอกรัก แล้วก็ส่วนตัวสีแบบส้มๆแดงๆก็คือพี่ฝ้ายนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ อันนี้ถ้าใครอยากได้จริงๆก็ตัวละแสนนะคะ
ครับตัวละแสนเนี่ยตัวเนี้ยแสนหนึ่ง
ตัวละแสนพูดคุยกันได้
ผมบอกเลยตัวนี้แสนหนึ่งถ้ารู้แสนหนึ่งผมก็ไม่กล้าขาย
ค่ะ พูดคุยกันได้นะคะ
ครับ
แต่พี่เขาบอกว่าเขามีความสุขมาก คนที่ซื้อควายไปส่วนมากเขาเรียกว่าจะเอาไปเลี้ยง
ครับ
เอาไปประดับบารมีนะคะ
ไปเลี้ยง ครับครับประดับดับบารมี
ใช่แล้ว
คือของสวยๆนี่แบบว่าคืออยากเก็บไว้ถ้าดูเล่น
อืม อยากเก็บไว้ดูเล่นเนาะ
ครับ
ใช่ไหม ค่ะ
ดูบรรยากาศของผมเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
มันเป็นบรรยากาศของใครของมัน
ดีจังเลยเอาไปไหนแล้ว เจ้าแตงโมไปไหนแล้ว
ครับ
เจ้าแมวเหมียวแตงโม
นี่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 ข้างหลังนะ
พี่ส้ม พี่ส้มมาดูเหรอ โอ้ พี่ส้มมาดูด้วย พี่ส้มมาดูใช่ไหม นั่นมีแต่พี่ๆนะ อายุมากกว่าพี่ส้มนะ
โอ้นี่ตัวนี้
แตงโม นั่นก็แตงโมอยู่ตรงนู้น
โอ้ โอ้ไม่มีชื่อคือเสือ
แตงโม หืม หืม นี่คือบ้านของเรานี่ด้านข้าง
เอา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 ทำไมทำไมทำไม
ตรงเนี้ยเขาก็จะอุดมสมบูรณ์นะคะ มีหญ้า
เฮ้ยเฮ้ยเห็นไหม
ก็ให้พี่หงเข้ามากิน พี่ดอกรัก พี่ฝ้าย แล้วก็ตัวอื่นยังไม่ได้ตั้งชื่อนะคะ เราก็ถามพี่ทวายแล้ว พี่ทวายก็บอกว่าอยากแบ่งปันความสุข แล้วความสุขของเขาก็คือการได้อยู่กับสัตว์เลี้ยง เขาไม่เครียด เขาไม่ซีเรียส เขาบอกแบบนั้นนะคะ เราเห็นเราก็มีความสุขด้วย นี่ก็คือเป็นกฎแรงดึงดูดอย่างหนึ่ง ก็คือคนที่คิดเหมือนกัน มัก มักจะเจอในสิ่งที่เหมือนกันนะคะ เราอยากให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข เราขอส่งความสุขตรงนี้ไปให้เพื่อนๆนะคะ ส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปก็กดกดติดตามข้างล่างได้นะคะ แล้วกดกระดิ่งกิ้งๆด้วย แล้วใครสนใจที่จะดูพี่ดอกรักนะคะ พี่ดอกรักก็อยู่ตรงนู้นนะคะ ถ้าอยากจะได้ไปเลี้ยงไว้ก็ติดต่อเราได้เลยค่ะ พี่ทวายบอกว่าความสุขนั้นเราสามารถแบ่งปันกันได้นะคะ เช่นเดียวกับ Fat Cat BKK ณ เวลานี้ ปกติเราก็ทำคลิปแมว แล้วคลิปท่องเที่ยวที่อื่นบ้าง วันนี้เราก็เลยอยากแบ่งปันความสุขเรื่องของควาย เรื่องของสัตว์เลี้ยงนะคะ เราก็มีความสุขที่เราได้ยินเสียงกระดิ่งที่เขาอยู่ข้างๆบ้านของเรานะคะ ให้เพื่อนๆดูไปนะคะ กดติดตามได้เลยนะคะ กดกระดิ่งให้ข้างล่างด้วย ดูเพลินๆไปเลย นี่ค่ะ กินหญ้า